สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ วันนี้จิมจะพาเพื่อนๆนะคะ อ่า มาขยาย พันธุ์นะคะเห็ดกันนะคะเพื่อนๆอ่าวิธีนี้นะจิมไม่รู้นะคะเพื่อนจิมแค่ ลองทดลองทำดูนะคะ เนื่องจากจิมได้ไปหาเห็ดที่ภูเขามาเนาะทีนี้จิมเห็นดอกเห็ดที่มันมันแก่นะคะ มันแก่มันโรยมันบานแล้วมันแก่นะคะ จิมก็เลยเก็บมานะคะ เพื่อที่จะ เอามาใส่แถวต้นไม้ตามบ้านนะคะ เพื่อนๆก็ ทำหาไปนะคะเผื่อมันจะงอกจิมไม่รู้นะคะ จิมก็ไม่ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะแต่จะลองทำดูนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะมีเห็ดอะไรบ้างนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่เป็นเห็ดที่จิมเก็บมานะคะ มันบานนะคะเพื่อนๆมันมันบานแล้วทีนี้มันเน่าเนาะจิมก็ นี่ค่ะ มันก็ยังไม่เน่าเท่าไหร่นะมันจะเป็นเห็ดแก่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เยอะมากนะคะฝั่งนี้ก็มีนะคะ จะมีทั้งเห็ดแดงเห็ด นะคะจิมเก็บมาได้สองวันแล้วก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนาะจิมก็เห็น ที่เขาขายตามเพจนะคะ ก็เก็บมาแบบนี้นะคะ เก็บเห็ดแก่มานะคะเพื่อนๆแล้วก็เอามาขยำขยำแล้วก็เอาไปรดราดตามโคนต้นไม้ค่ะเพื่อนอันนี้จะเป็นเห็ด หน้าแลนะคะ เนี่ย มันแก่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดครกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกดอกใหญ่มากนะคะ เวลาเขา เขาบานนะคะ เนี่ย ตอนตูมก็ น่ากินนะคะจิมจะเอาไป ใส่ตรงต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเนี่ยจิมก็จะนะคะ ที่จริงเอามาถึงน่าจะเอาไปใส่ได้เลยนะจิมมัวจะเอาไว้นะคะ แต่คงไม่เป็นไรเพราะอยู่ในป่าเขาก็ เขาก็เหี่ยวแบบนี้แล้วค่ะเขาก็เปื่อยแบบนี้แหละเนาะ คงจะยังไม่หมด เชื้อหรอกนะคะ เดี๋ยวจิมได้ไปอีกจิมก็จะเก็บมาอีกนะคะ แต่วันนี้จิมเอานี้ไปทดลองดูก่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปลองใส่ดูด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นบริเวณที่จิมจะเอามา ใส่นะคะ นี่เป็น เป็นโคนต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆ อยู่ข้าง อยู่ข้างสระนะคะ บ้านจิมก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆเมื่อวานตกทั้งวันเลยจนตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ตกตั้งแต่เช้าค่ะ แต่ว่าเนี่ยเพิ่งจะสว่างนะคะตอนช่วงสี่โมงเนี่ยค่ะจิมก็เลยออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองกันใต้บริเวณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นขนุนนะคะเนี่ย ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จิมจะเอามาใส่บริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ เชื้อเห็ดของเราเนาะ ค่ะเพื่อนๆจิมก็จะใส่บริเวณใต้ต้นไม้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆมันจะมีใบมะม่วง ร่วงลงมาทับถมบ้างนะคะมันเป็นต้นมะม่วงจิมก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆจิมก็ไม่ได้ จิมก็ไม่ได้บอกยืนยันว่ามันจะงอกนะคะเพียงแต่จิมเห็นเห็ดนะมันเน่ามันมันมันบานเน่าทิ้งนะจิมก็เสียดายจิมก็เลยเก็บมานะคะอยาก อยากเอามา ทิ้งทิ้งไว้แถวนี้ให้เขามัง ถ้าเขางอกเนาะมันก็ดีนะคะเพื่อนๆเนาะแต่มันก็อยู่ที่ สภาพอากาศนะคะบริเวณตรงนั้นด้วยที่เห็ดจะงอกเนาะมันจะเป็นครึ้มเป็นแดดส่องอะไรก็แล้วแต่นะคะในป่าในในภูเขาเนาะมัน มันสภาพอากาศมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละนะคะมันอาจจะ ครึ้มอาจจะโปร่งอาจ อาจจะเป็นอากาศที่ชื้นนะคะหรืออบอ้าวอะไรอย่างนี้นะคะเห็ดเขาถึงจะงอกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องอาศัยฝนตกมานะคะจิมก็เลยจิมก็ไม่แน่ใจนะคะจิมก็เพียงแต่อยากทดลองดูแค่นั้นนะคะเพราะว่าเห็ดที่เราเก็บ เก็บไม่ทันนะคะเพื่อนๆเราไป เราไปไม่ทันเขาก็จะบานแบบนี้นะคะเขาก็จะเน่าเพื่อที่จะกลาย เป็นเชื้อในปีต่อไปนะคะแต่มันก็เยอะมากนะคะจิมเอามาเนี่ย มันไม่หมดหรอกนะ <laughs> จิมไม่ได้ไปทุกวันนะคะวันไหนที่จิมไม่ไปวันไหนที่คนไม่เห็นนะมันผ่านหูผ่านตามันก็จะ เน่าสลายไปแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะเป็นเป็นเชื้อเห็ดในปีต่อไปนะคะ จิมจะเอามาใส่นะคะบริเวณ ใต้ต้นไม้นี่เนาะ เจ้าไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะเพราะว่าบ้านจิมก็ฝนตกทุกวันให้ฝนมันชะล้างไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ที่จริงเอามาถึงก็น่าจะมาใส่ได้เลยจะดีมากเพราะว่าเชื้อเห็ดเนาะมันก็ อย่างที่เคยดูอย่างพวกอาจารย์พวกเขาคนที่เขาเป็นอาจารย์แล้วเขาจะบอกว่าถ้าเราเราได้มาเลยแบบแก่ๆเลยมาเลยยิ่งดีนะคะก็จะมาใส่เนาะเพราะเชื้อมันอาจจะตายได้นะคะ แต่ก็เห็นเขาหมักขายกันเนาะมันก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะคะนี่จิมเพิ่งผ่านมาแค่สองวันเนาะเนี่ยจิมจะใส่บริเวณ ใต้ต้นเนี่ยตรงนี้เลยนะคะเนี่ยต้นมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตรงนี้เนาะ ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ใส่บริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณที่ดินมันมันอยู่ภายภายใต้ต้นต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจิมได้มาอีกจิมก็จะใส่อีกนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไว้อย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็ เดี๋ยวจิมได้มาอีกจิมจะเอามาใส่อีกนะคะแล้วจิมก็ อาจจะทำอีก คลิปต่อไปอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะจิมจะขอจบ คลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันคงจะไม่งอกง่ายหรอกเนาะคงจะใช้เวลา เป็นอีกนานนั่นแหละอาจจะปีหน้าเลยก็ว่าได้นะคะมันคงจะยังไม่งอกตอนนี้หรอกค่ะนี้อันนี้จะเป็นเชื้อเห็ดหมดเลยนะคะนี่เป็นดอกเห็ดหมดเลยนะคะ เห็ดแดงเห็ดอะไรที่นี่จิ๋มไปวันหลังนะ จิ๋มว่าจะไปวันเสาร์นี่แหละเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดดอกแดงๆมานะคะเห็ดที่แก่แล้วเนาะ ก็จะมาใส่ไว้ตามนี้นะคะงอกไม่งอกไม่เป็นไรก็ทดลองดูก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทดลอง ลองดูด้วยกันนะคะเดี๋ยวจิ๋มจะไปเอาเห็ดมาอีกนะคะ เห็ดที่มันแก่ที่เขา ที่เขาเตะทิ้งเขาไม่เอาอ่ะนะอันไหนถ้าเขาเก็บขายเนี่ยคือเห็ดแก่เขาไม่เอาเลยเขาบางทีเขาเก็บแล้วเขาก็วางไว้เนาะ ให้เป็นเชื้อต่อไปเดี๋ยวจิ๋มจะเก็บมานะคะไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า อ่าเก็บมาทำไมนะไม่เอาไว้เป็นเชื้อนะคะเออคือในป่านะคะ มันจะมีเชื้อเห็ดตามธรรมชาติของมันนะคะถึงถึงเราเก็บมานะคะ เขาก็จะมีเชื้อคือมันเป็นใบไม้เนาะทับถมนะ มันเป็นใบไม้ที่ตระกูล ตระกูลยางตระกูลอะไรก็แล้วแต่ที่เห็ดเขางอกอ่ะเขาก็จะทับถมกลายเป็นเชื้อของเขาแล้วเขาก็จะงอกมานะคะเขาไม่มีวันหมดนะคะเพื่อนๆ มันเป็นเชื้อของเขาอย่างนั้นตามรากต้นไม้นะคะหรือพวกเห็ดโคนนี่เขาก็จะอยู่ เชื้อเขาก็จะอยู่ในโคนในปลวกในนั่นน่ะนะเห็ดโคนเห็ดปลวกนะคะ อย่างอย่างเห็ดละโงกเห็ดอ่า เห็ดที่เขาเกิดตามรากต้นไม้ที่เขาเพาะนะคะตาม ตามรากต้นไม้น่ะมันก็จะอยู่ตามรากต้นไม้แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมานะตามใบไม้ใบอะไรที่มันทับถมกันนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจิ๋มเก็บมาแล้วมันจะ มันจะหมดแนวนะคะมันไม่หมดเนาะ เขาก็มีเชื้อขึ้นมาใหม่นะเนี่ยแต่แต่ถ้าจิ๋มเอามาอย่างนี้นะคะเนี่ยจิ๋มเอามาเพาะอย่างนี้ถ้ามันมีเชื้อมันเกิดเชื้อนะมันก็จะเป็นเชื้ออยู่ตรงนี้ต่อไปนะคะเพื่อนๆมันก็จะจับ อยู่พื้นดินแถวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะจับอยู่แถวนี้เป็น เป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะ ถ้าเขางอกก็มี มีเปอร์เซนต์ว่าจะได้เก็บอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่า เขาจะงอกตอนไหนนะคะเพื่อนๆจิ๋มก็ไม่ได้รับประกันนะคะเดี๋ยวจิ๋มไปได้เห็ดมาอีกนะคะก็จะเอามาใส่อีกมาลองดูด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้จิ๋มก็ได้ไปหาเห็ดอีกนะคะมีโอกาสได้ไปหาเห็ดนะคะจิ๋มก็เลยได้เก็บ อ่าเห็ดนะคะเห็ดซากเห็ดเห็ดแก่ๆนะจิ๋มก็เลยได้เก็บมาอีกนะคะวันนี้ได้เยอะมากค่ะเดี๋ยวจิ๋มพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่คือเห็ดนะคะที่จิ๋มเก็บมาเห็ดแก่นะเห็ดที่เขาจะโรยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะมีทั้งเห็ดนะคะบ้านจิ๋มเรียกเห็ดข่านะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็ดข่า เห็ดข่าหรือเห็ดเหลืองนะคะเนี่ย ก็จะมีรสชาติอร่อยนะคะเพื่อนๆบางท่านก็บอกว่ามียางนะคะแล้วมันจะมีรสชาติขม มันจะไม่มียางนะคะเห็ดเห็ดชนิดนี้นะคะอาจจะรู้สึกเฟื่อนๆหน่อยนะคะต้มลวกน้ำไปก็จะหายนะจิ๋มก็กินหลายครั้งแล้วนะคะรสชาติอร่อยดีนะแต่อันนี้มันแก่แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูอันที่ยังไม่แก่เนาะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกเห็ด อ่าเห็ดครกนะคะ หรือว่าเห็ด นั่นแหละเห็ดครกนั่นแหละแบบนี้เนาะถ้าเห็ดขาวก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะมีพวกเห็ดอ่าหน้าแหลนะคะเนี่ยเห็ดหน้าแหลแล้วก็เห็ด อ่าเนี่ยเห็ดก่อแดงนะคะ พวกเห็ดก่อแดงเนี่ยที่มัน ที่มันโรยแล้วนะคะเนี่ยมันเป็นสีแดงนะมันเก จิมก็เลยจะเอามาทำเชื้อเลยนะคะนี่ค่ะจิมก็เก็บได้มาประมาณนี้นะคะนี่เยอะมากนะคะ ถุงหิ้วหนึ่งเลยนะคะ รวมๆกันมานะคะเนี่ยเก็บมานะคะ ก็จะมีเห็ด อ่าหน้าเลก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดครุกนะคะเนี่ย แบบนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าเลนะคะเนี่ย เห็ดครุกเห็ดหน้าเลนี่แหละค่ะ ค่ะเพื่อนๆฝั่งนี้นะก็จะเป็นเห็ดที่จิมมาเลือกเลือกเอาไว้แล้วนะคะเนี่ยจิมไปเก็บได้มาวันนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่ที่จิมเลือกเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำ อาหารนะคะ จิมจะเอาไปลวกนะคะ ลวกน้ำร้อนอย่างที่จิมเคยทำคลิปให้ดูเนาะล้างนะคะทำความสะอาดแล้วก็ เก็บไว้ ทำกับข้าวต่อไปนะนี่ก็จะเป็นเห็ดเหลืองที่ดอกตูมอันนี้ก็ถือว่าตูมเนาะยังไม่บานนะคะเนี่ยพวกนี้จะถือว่าบานนะคะ บานแต่ยังไม่แก่นะคะเนี่ย ยังไม่แก่ ถ้ายังไม่แก่เขาจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆถ้าแก่เขาจะออกสีเหลืองๆนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่แก่นะคะอันนี้อาจจะแก่หน่อยนะ นี่ค่ะ เนี่ยอันนี้อาจจะแก่หน่อยสีคนละอย่างแต่ก็กินได้ค่ะเนี่ย นะถ้าสีขาวอย่างนี้ยังไม่แก่นะคะเพื่อนเนี่ยพวกนี้จะเป็นดอกตูมนะคะ ยังไม่บานออกมานะคะนี่ค่ะดอกตูมเนี่ยดอกตูมจะเป็นอย่างนี้ไม่มียางนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามียางนะ เห็ดที่เรามียางอ่ะเราเด็ดเราเด็ดหรือเราปาดขาอย่างเงี้ยยางเขาจะออกมาเลยนะคะนี่ค่ะ เนี่ย เด็ดอย่างนี้ยางเขาจะออกมาเลยอันนี้จะไม่มียาง ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าเด็ดอย่างนี้ปุ๊บยางเขาจะออก มาตาม ที่เราเด็ดเนาะอันนี้จะไม่มียางนะคะนี่ค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะเอา นะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดละโงกนะคะนี่ละโงกขาว อันนี้ละโงกเหลืองนะคะเพื่อนๆเนี่ย อ่า นะคะก็จะเป็นพวกเห็ดก่อแดงเห็ดต่างๆนะคะเพื่อนๆไป เดี๋ยวเราจะเอาเชื้อเห็ดนี่ไป ใส่ตามต้นไม้กันนะคะ ไป ค่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นบริเวณนะคะต้นมะม่วงนะคะข้างบ้านจิมเองนะคะนี่ค่ะฝนตก เปียกเลยนะคะชุ่มไปหมดเลยนะคะนี่ <laughs> เป็นข้างบ้านนะคะเพื่อนจิมก็ จะลองเอามาใส่ดูนะคะ อาจจะไม่เหลือไก่นะคะ ไม่รู้จิมก็ใส่ไปนะคะ เล่นๆดูนะ เก็บมาแล้วนะคะ ลองดูนะ บริเวณนี้จิมเคยซื้อ อ่าหัวเชื้อมานะคะ เพื่อนหัวเชื้อเป็นอ่า เป็นขวดที่เขาขายกันนะคะ พวกหัวเชื้อที่เขาทำเป็นน้ำน้ำอ่ะ เป็นก้อนๆจิมก็เคยซื้อมาค่ะ แล้วก็เอามาขุดๆถมแถวนี้แหละ แต่มันก็ยังไม่ไม่งอกเนาะ คงจะไม่งอกหรอกนะคะ คราวนี้ดิจิมก็จะเอามาใส่ๆวางวางไว้แถวนี้เนาะ นี่ค่ะ เอาวางไว้อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนเอาให้มันอยู่ตามอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนที่มัน อยู่ในป่านะคะ มันมันแก่มันก็ อยู่โรยๆอยู่นะคะ เนี่ยก็จิมจะให้มันอยู่อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็ ก็จะขึ้นฝ้าเป็นสีขาวมาเป็นราเป็นขาวๆเหมือนสำลีนะคะ ขึ้นคลุมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะกลายเป็นเชื้อเห็ด นะคะเพื่อนๆ อืมนะคะ ก็จะใส่ไว้โรยๆไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ มันจะเฉะมาก นี่ค่ะ โรยๆไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเขาติดนะคะ ถ้าเขาติดก็คงจะงอกนะคะ ถ้าไก่ไม่มาเคลียร์ไปซะก่อนเนาะ มันมีหนอนด้วยนะคะ เพื่อน ถ้าไก่มาเคลียร์เอาหนอนก็คงจะไม่ นะ นี่ค่ะ จิมจะไว้ทั่วตรงนี้เลยนะ นี่ค่ะ ใต้ต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆ บริเวณนี้เนาะ ยังไม่หมดนะคะ นี่เหลือตั้งเยอะ จะมาใส่ต้นนี้ด้วยนะ ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย ต้นมะม่วงนะคะ ม่วงสามฤดูจิมเองนะคะ เนี่ย อ่ะ จิมจะใส่ให้ทั่วเลยนะคะ วันนี้ก็ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ตกเช้าก็ตกเย็นนะคะ ตกทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ ก็รอดูนะคะ <laughs> อาจจะเป็นปีหน้านะคะ อ่า อ่า ดอกนั้น ยังไม่ ยังไม่โรยนะคะ ดอกนั้นยังไม่โรย ยังขาวๆอยู่เลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ยังไม่โรยเลย เดี๋ยวเขาก็โรยเนาะ อืม โรยโรยไว้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นเห็ดแดงนะคะเพื่อน เดี๋ยวเอาไปใส่ที่สระดีกว่า เห็ดแดง ไม่รู้นะคะ จะงอกหรือเปล่า จิมไม่รู้นะคะ จิมแค่ ทำหาไปนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ เนี่ย อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ไม่รู้ว่าไก่จะมาเขี่ยไหม อันนี้ที่เหลือจิมจะเอาไปใส่ที่สระนะคะ ที่ใส่เมื่อวานนั้นนิดเดียวนะ จะไปเพิ่มอีกนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆบริเวณตรงนี้ที่ข้างสระนะคะเนี่ยจิมจะเอามาใส่อีกเพิ่มอีกนะคะ จิมได้มาอีกเนาะเนี่ยที่ใส่เมื่อวาน ยังมีอยู่นะคะเนี่ยเศษเห็ดนะคะ จิมจะเอามาใส่เพิ่มอีกนะคะเนี่ยที่ได้มานะคะเพื่อนๆใส่เยอะๆนะคะให้มัน นะคะ มีประสิทธิภาพนะคะเพื่อน ก็ไม่รู้นะคะจิมก็ไม่ได้รับประกันนะคะเพื่อน มันก็อยู่ที่สภาพดินนะคะ สภาพอากาศนะคะของ พื้นที่นั้นๆด้วยนะคะว่าเห็ดจะเกิดหรือเปล่านะจิมเพียงแค่ อยากได้นะคะอยากให้มันมางอกอยู่ แถวนี้ค่ะเพื่อนจิมก็เลยทำนะคะ ทำหาไปแหละ <laughs> งอกไม่งอกก็ ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆไม่ไม่ได้ เสียหายอะไรนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็โรยๆไว้นะคะให้ฝนมันชะ ก็ดูถ้ามันมันเกิดสปอร์นะคะเกิดขาวๆฟ้าๆเหมือนเหมือนสำลีนะคะเกิดสปอร์นะคะ นั่นคือมันมันอาจจะเป็นนะคะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ถ้ามันหายยุบ ละลายหายไปเลยอันนั้นอาจจะไม่ไม่ ไม่ได้ผลก็ได้นะรอดูนะคะเพื่อนๆเนาะรอติดตามดูนะคะถ้าได้ผลยังไง จิมจะมาทำคลิปบอกอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะก็ให้เพื่อนๆดูเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าได้ผลยังไงจิมจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ